น้องแคมป์ครับหายไปจากลีกอาชีพ สอง ปีครึ่ง ตอนนี้กลับมากับอยุธยายูไนเต็ดเป็นไงบ้างสภาพร่างกายตอนเนี้ย
บางคนเลิกไปก็จะมีเรื่องการอ้วนหรืออะไรเงี้ยเรากินก็ไม่อ้วนไม่รู้ไม่รู้เพราะอะไรร่างกายเราก็ยังดีอยู่ก็ขาดแค่เรื่องเขาเรียกว่ากล้ามเนื้อในเรื่องของเบสิกอะไรเงี้ยผมว่า ต่อให้เลิกเล่นอะไรยังไงอะผมว่ามันก็ยังอยู่ไปจนตายแหละแต่ว่าเรื่องกล้ามเนื้อเราก็ต้องมาฟื้นฟูกันใหม่ ที่ที่โค้ชกัตเป็นห่วงในเรื่องน่าจะเป็นเรื่องตรงนี้แล้วก็เรื่องแรง
อยากจะฝากบอกอะไรกับคนที่คิดว่าเฮ้ยแคมป์หมดแล้วอ่ะ
เราลงในเรื่องของโซเชียลเราแล้วแหละว่า โอเคเราเคยประกาศเลิกเล่นไปแล้วก็ก็ ก็ใครจะมาพูดอะไรก็ไม่เป็นไรครับจะบอกว่าผมกลืนน้ำลายตัวเองก็ไม่มีปัญหา มันอยู่ที่สนามซ้อมแล้วก็อยู่ที่ผลงานในสนามก็จะ ตอบคำตอบให้กับแฟนบอลที่ติดตามผม
ฝากแฟนอยุธยามาเชียร์
ก็ถ้าเรื่องของแฟนบอลอยุธยายูไนเต็ดผมว่าผมได้มาดูหรือมาเชียร์กับโค้ชกัตอะเพราะผมเคยได้ทำงานอยู่แล้วเคยได้มาดูแมตช์หนึ่งโหคนเต็มเลยอะแล้วผมว่าหวังว่าปีเนี้ยอยากจะให้แน่นมากกว่านี้เวลาเราเตะในบ้านเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้กับนักฟุตบอลและก็ส่วนตัวผมหรือนักเตะทุกๆคนแล้วก็สตาฟโค้ชทีมงานทุกๆคนให้กับอยุธยายูไนเต็ดครับ